มีบางที่ที่เราต้องออกเดินทางไปเพื่อฟังเสียงที่เงียบที่สุดในใจ และครั้งนี้เสียงนั้นนำเรามาที่น้ำตกโกรกอิดกค่ะ ล้อที่หมุนไปข้างหน้า ค่อยๆพาเราทิ้งเสียงของเมืองไว้ข้างหลัง สูดลมหายใจให้ลึกเพื่อเตรียมรับบทสนทนาที่แท้จริงกับผืนป่าแห่งนี้ ก่อนที่ฝีเท้าจะเริ่มนับหนึ่ง เราหยุดฟังเสียงของพี่ๆไกด์เพื่อให้ทุกย่างก้าวของเราเป็นย่างก้าวที่มีความเคารพผืนป่าแห่งนี้ แล้วเราก็เริ่มก้าวเข้าสู่บทสนทนาระหว่างเรากับป่า ที่ใช้เพียงเสียงฝีเท้าและลมหายใจ โดยให้ทางนำทางและให้ใจนำไป ในบางครั้ง ความงามก็ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่รอให้เราก้มลงมอง เหมือนบทกวีที่ป่าเขียนไว้ให้เราได้อ่าน ยิ่งเดินลึกไปเท่าไหร่ เส้นทางยิ่งเผยตัวตน ให้โคลนตมได้ชำระล้างความวุ่นวายของเมือง และความหัวร้อนที่เคยเกิดขึ้นมา จนมาถึงจุดพักใจแรกนี้ ณ น้ำตกชั้นที่หนึ่ง และนี่คือรางวัลเล็กๆ สำหรับการเริ่มต้นเดินทางเข้ามาณผืนป่าแห่งนี้